อยากถามเนี่ย อ่าได้ยินไอ้คลิปหัวข้ออันทั้งบอลี่หมู่บ้านนี่มีหยังคือว่าอันนี้ ปีล่าปะทะ
อ่าบ้า
หมาชาวบ้านคือว่าซั่นแหละ
มันคือหยังเมื่อวานนี่มันคือหยังวานนี่
แม่นเนี่ย เขาก็งงนะว่า แสดงความยินดีกับปะนางเขาไปกอดว่าเอออีล่ากับแม่มันนี่โคตรตอแหลเลยนะเพราะว่าอ้าว
ก็ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สุคนพ่อแม่พี่น้อง กะอ่า เนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็มาอยู่ห้างกระปุ้นห้างเก่าห้างเดิมพี่น้องเอ้ย <laughs> พอดีมา อ่าโทรหาทางทีมงานพี่น้องเอ้ยหิวข้าวคือเก่าพี่น้องเอ้ยนัดกันมาเล่นมากิน
มาขายข้าวปุ้น
ก่อน ออกเดินทางต่อไปพี่น้องเอ้ยเอ้าจังไดก็อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นบรรยากาศกินข้าวปุ้นข้าวปาดคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่า
หันในคอนเด้อ
บาง
ในคอนลงมาหมด
หลายผู้หลายคนกะ <laughs> อ่า มักว่าซั่นเนาะในการร่วมตัวกันกินข้าวกินน้ำม่วนซื่นว่าซั่นเนาะ หลายผู้หลายคนเพิ่นก็ม่วนซื่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย อ่า
โดย
สบายดีไหมค่ะ
โดยสบายดี
เอ้า คือบ่คือว่าบัดนี้ คือเปลี่ยนหน้าบัดนี้เนาะ
<laughs> เปลี่ยนหน้าเนาะ <laughs> ว่าอันแซ่บคือเก่ากับปุ่นก็ได้
อ้าวเนาะ ไป แซ่บคือเก่า
เอ้ยนี่แหละ
โอ้
แซ่บนี่แหละ
เอ้ยเฮ็ดบ่บัดนี้นะ
ความมันน้อง
อ๋ออัน
น้องนี้ไปเที่ยว
เพิ่นเซ็งฮ้านให้เจ้าบ่
บ่เพิ่นไปเที่ยวแล้วลงมาขายแทนเพิ่น
อ๋อ เจ้าขายอยู่ไสแต่ละเก่านะ
โอ้ยห่านข่อยนะ
โดย
เพิ่นมั่งเลย
เพิ่นม้าง
ก็เลยยาซะ
โอ้
มั่งเอ้ย ไปเฮ็ดมันเฮ็ดจ้ะ
ไปจะไปเฮ็ดมันบัดนี้
โดย
มื้อนี้ได้มาขายข้าวปุ้นของเจ้าของเองบ่มื้อนี้กะ
มาขายของเจ้าของเอง
แต่ว่ามาแทนน้อง
เพราะว่าน้องนี้
โอ้น้องนี้ <laughs> โอ
น้องนี้ไปเที่ยว
้ โดย
น้องนี้ไปเที่ยวกันแล้วลงมาขาย
โดยโดย
เรียน
ว่าอยู่แม่ค้าคือเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตา
นะ ไอ้ข้านี่
เอ้า
บ่มัก
เจ้านี่เป็นเอื้อที่เท่บ่
ไปแท้
อืมเจ้าเจ้า
ๆชื่อก่อน
ชื่อแม่กร อ๋อ
คอน
กรคอนเนาะ
โอ้
โอ้คล่องกันเลยได้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> สละอ่อนอันเดียว
<laughs> อ่า โดย เอาบัดนี้น้องกับเอื้อยพี่น้องเอ้ย
น้องก็เอือ
สีมือรสชาติเดียวกันบ่
จิ้มเบิง
หรือว่าคนละสูตรบ่สูตรเดียวกันอยู่บ่
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันเนาะ ไปเฮียนมานำกันบ่
แมน
อืม
น้องนั่นก็เฮียนจากเอื้อยนี่แหล้วแต่กี้
อ๋อเจ้าเป็นคนเฮ็ดก่อนบ่
แมน
อ๋อ
เอื้อยน่ะเป็นคนเฮ็ดก่อน
โดย
ก็เลย เป็น มาเฮ็ดตามหลัง
อ๋อ
ตะกี้ก็มีตูบพุ่นอยู่
ตะกี้อยู่ไสตะกี้ตูบจ้ะน่ะ
ได้ฝากไว้นี่ ฝากไว้นี่มันน่ะเพิ่นมางแล้วก็บ้าน้
โอ
บ่ได้ลงมาจักเทื่อก็เลยมา
โดย
ไปปลูกมัน
ปลูกมัน
ก็เลย บ่ได้ลงมา
ได้จักล้านจักแสนแล้วมื้อนี้
นั่นนี่นะ
โดย
บ่ทันได้ได้พอล้าน
อ้าวยังบ่ได้อยู่บ่ซะเนาะ อืม ผู้พี่น้องเอ้ยน้องทงก็มาบัดนี้เนาะ อ้าว <laughs>
บ่าวยาว
โดย
ลุงเพิ่มอยู่พี่เนาะเออ
เอาพากันมาแต่สาย
<laughs> สบายดีสบายดี
โดย
สบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีทั้งว่าบุญพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สวัสดี
<laughs> โดย พากันมาพันมาแต่ไสน่ะ
สวย
เอาเลยแม่เฒ่าเอาไปใส่แล้วมันคือบ่เห็นเนาะ
มาแต่ห่าน
เอาแม่เฒ่าบ่อยู่ซ้ำบัด
อื ม
แม่เฒ่านี่มาแทน
ไม่เท่าก็อยู่แล้ว
นี่เด้แม่เฒ่า
คือเก่าเด้อ
บ่กินมาเดี๋ยวนี้
แม่เฒ่าผู้นี้เนาะมาแทนมื้อนี้
ไปกินห่านใดก็บ่ไปไปห่านแม่เฒ่า
อ๋อติดสาวลูกเพิ่นนะเนาะ
แม่เฒ่าบ่อยู่แล้วบาด
แม่เฒ่าก็บ่อยู่ลูกสาวก็บ่อยู่บัดนี้
จั่งใดเจ้าบาด
น้องท่วมยับเขาไม่
อ่าเดี๋ยวถามลุงลุงก่อนว่าสิกินบ่บุ
แม่น
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ไผ
ไผบัดนี้
ยูทูบ ใหม่ๆมาเลยเลย
หมู่ลึงกันนี่แหละ
อืม
ไปลึงกันอยู่วัดป่าทำเจีย
ไปไปลึงกันอยู่บ้านทำเจียเห็นกันอยู่บ้านทำเจีย
บ่นั่งพี่บ่เฮาบ่
โอ้ โดย
นั่นแหละไปนั่งอยู่บ่หรือว่าไส
เรื่องกันมานั่งพี่นะ
เรื่องกันบัดนี้
เอาลุงเถอะ
อืม
แหนมทางนี้บ่ทักก็ทางนั้นก็บ่ทักอีกนะ
<laughs>
ทางนี้ได้ไปทักทายก่อน
โดย
ทางนี้นะทางนี้แหละหาหมู
ทางนี้หาแต่หมู่
มามามา
มามา
กินกินนำกัน
ทางลุงเราสิกินอยู่บ่เนาะ
ไปพุ่นบ่ล่ะ
มาพี่นะ
ไปนั่งกับสะดวกบ่
นั่งทางไหนก็ได้ไปไปไปเอาไป
ก็ได้ ตามสะดวกเนาะ
ตามสบาย
เลย
ตามสบาย
สะดวกสบาย
พี่น้องป้องปาย
มาพี่ก็เด้อ
หิวแล้วได้
เออบ่บุญ
หึ
ได้ข่าวว่าได้ลูกสาวบ่
โดย
โดย
อ๋อ
ลูกสาว <laughs> เอ้ย
โดยสบายดี
โดย
มากับลูกสาว
<laughs> อืมโดย
เอ้ากินนะแล้วลุงกินบ่
เอาทางนั้นคือยังบ่เข้ามาเนาะ เอาน้องตรงอยากอันอยากบ่งบ่บัด
เอาสั่งเลยแม่
น้องทงคือบ่เอาเบอร์โทรแล้วเนาะ
เบอร์โทรไป
อื้อหือ
เบอร์โทรเอื้อยนั่นแหละโอ้ยจักสิได้มาสิเฮ็ด
เอาลืม
อันมาได้ใส่น้องธง
เงินอยู่เพิ่นโอนมา
มาแต่ เอาเงิน
ห่วย
เจ้าเกียมไปเบิดแล้วบ่
เอา
มีคนเลี้ยงกับพุ่นอยู่ด้วยนี่
เดี๋ยวน้องเข้าไปเจ้า
สบายแล้วสบายดีเนาะ
เจ้าเจ้าออกมาดินนี่ก็ได้แต่ว่า
มาแต่เอาเงินนี่
มาแต่เอาเงิน
ถ่ายอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
บ่แม่นเงินเฮาได้
มันไม่ได้
เงินไปซะ
มี อ่า
เจ้าเจ้าเกียมไปรอดเกียมไปรอดเพราะว่ามันนั่นน่ะเรา
อิหยังชื่อว่าจั่งใดน้อ
บ่พอแล้วเราเข้าไปเอาอยู่ใน
อิหยังบ่
แบบว่ามีรางวัลให้เขาอะนะ
เฮาอยู่บ้านธาตุเด้เฮาอยู่บ้านธาตุ
โอ
รางวัลให้ป้ามีรางวัลให้ป้านะ
้ คักแล้วซะเนาะ
ก็เลยมาเอา
ป้าได้ป้าได้
เกียมออกมา
ป้าบนนี่แหละ
อืม
ป้านางก็ได้แล้วยังเหลือแต่ป้าบน
โดย
ได้ของขวัญแล้วป้านางนะ
สองเด้น้องทงนำ
<laughs>
อืมอืม
โอ้อันนั้นเพิ่นมากินก่อนแล้วสิวะ
เอาน้ำหยัง
น้ำเปล่าก็ได้เจ้า อ่าพี่น้องเลย
เอาน้ำเขียวได้เหรอ
ได้คนเลี้ยงกระปุ่นได้สมัยนี้เนาะ ได้คนเลี้ยงกระปุ่นได้
ผู้ใด
เจ้าเนาะ
บ่มีแล้ว
กินนุ่มๆอยู่กับเอิ้นพี่น้อง
หิวแห้ง
ข้าวเช้าบ่นี่นะ
ข้าวเที่ยง
เขียวบ่มีนะ
เอ้าคือเอามาขวดเดียวน้ำเปล่ากัน
มีแต่ยังแต่น้ำแดงกับสปายเป๊ปซี่
เฮ้ยลุงเพิ่มแล้วบ่กินบ่
เอา เอาน้ำสบายก็ได้
ที่ปะนางทางแล้วเราบ่น้องทง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอ๋อเรามือเราบ่เดี๋ยว
คือว่าสิพากันมาใหม่บ่รู้ว่าจังได
อืม เลย เอาไปยังไง ทางลุงเพิ่มกำลังมาแล้วจะเราสิกินหรือบ่เนาะ มาเลยลุงเด้อ
ไอ้ดวง
จะเจ้ากินบ่กินเขาบ่ฮู้
นางบ่ได้มาบ่
ช่างมาบ่น่ะ
ยังไม่ได้สร้างเลยอย่ามาจะบ่ได้กิน
เอ้า
โดยมามามา
ฮะ
มา
เขาบอกเสียงอยากถ่ายเอาบานางอยู่ที่ลาว
อิ่มอยู่เลย
ยังอิ่มอยู่บ่
กินนะกับบ่กิน
อิ่มแล้วก็บ่กิน
โดย
บ่เสียงเอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่สบายดีกว่า
กินมาแล้วบ่ยาวไป
กินแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เรียบร้อยแล้ว
กินได้อยู่นี่
ยังมันยาดมน้อย
ยังสิเป็นลมแล้ววะ
กินแบบนี้จะมากไหมเนาะบุญ
ฮะโอ้ยมากันแน่คนละมากแล้วเห็นเนาะ
เอ้าเจ้าก็ได้
อ่า
บ่ยาวมาเลี้ยงน่ะ
ตาย
แท้บ่อุ้ยหน้าเจ้าเพชรยังคือใส
บ่ได้
น้ำสบาย
เห็นน้องทงเลย
ๆน้องทง
เราเอาเงินมามื้อนี้
เพิ่นเอาเงินมา
เงินยังอีกเงินมาซื้อที่
ถึงแล้วเงินยังไงยาแล้วต้องเลี้ยงแล้ว
บ่แบบน้องมันลาย
ต้องมีเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างไรเนาะ
ซับชอกได้จะน้อยนี่
ลุงเบาบ่
ชอกคูดดอกจะน้อย
เอาอยู่บ่มันยังเล็กคือมาเป็นแก้งอยู่บัดนี้เนาะ อ๋อโต
เอาเลย นัดไปนัดมานี่นะหมดเวลา
บ่เป็นซ้ำแต่เป็นห้อย
<laughs>
อะไรก็ยังจับได้อยู่เลยเนี่ย
ขอยืมขอยืมคำมาน้องอย่างนะ อย่างเนาะ
อ่ามาเป็นแก้งเลยพี่น้องไอ้บัดนี้
ขายหน่อไม้บ่
เอาไปจ้ะ โอ้ยมาหาบ่บ่บ่ขายขายก็บ่เอา
มายังอ่ะลุง
หน่อไม้
หน่อไม้ขายหน่อไม้
มาทหารทำไมบ่
น้องๆว่า ไปไป พกนี่เดี๋ยวหน่อไม้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไว้จบได้บ่เฮ้ย เอาแท้
เอ๊ะ
เอาแท้ไหน
ไม่
ทำไมยังอะนะ
หน่อไม้
โอ้สบายดีเด้อทั้งนี้ล่ะ เนาะ มาทหารทำไมบ่
เขาไปเห็นทำไมตก
อ๋อเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อขายบ่
บ่มาให้
เอามาให้
เอาพุละนอพุละนอ
อ๋
แม่ว่า
เอาไว้กินครับเป็นยัง
อ
เอาไว้กินช้า
ป้าต้องหมู่บ้านนี่ก็เต้นกระตา
น้ำรถก็มีอยู่
ไปหามาได้ใช่น่ะ
แถวนี้แหละ แถวตามทางนี่เด้
อ๋อหาง่ายแท้
ไม่อันนี้
ละ
แป้งยามนี่เพื่อเอา
ละ
บ่ฮู้เฮาบ่เคยเฮาตามหา
ละ อ้ายจะได้ที่ดินซื้อให้อ้ายแน่จะตอนว่าอีหลีอยากได้อยากได้ที่ดิน
เดี๋ยว บอกเลขเขาไหมสี่ร้อยล้านเลยแปดร้อยล้านเลยเชื่อ
อ่า โอ้แต่ดูต้นชาติเนาะ
ป้าเตอ
ก็ได้หูจักเขาชื่อเองหมด
มันพัส
น้ำไม้แดง
อ้าแม่ม
เป็นหยังคือยิ้มเปื้อยๆอยู่นี่นะ
โอ้ยทั้งหน้ากินบ่ชวนเลย
มาแล้วกินกระปุ้นซะ
เอาเด้อมันแดงเด้อน้ำไม้
จะดีบ่
เออนี่นี่อันเดียวกันกับตัวนี้ เออมันก็แกงเหมือนมันแดง
เอาเมื่อเห็นน้องไม่ส่งไหมให้ให้อีหลากินซะ
แม่ไม่ส่ง
เฮ็ดทำไมส้มพี่น้องเอ้ย
ต้นอันนั้นเล่าหาสองสามมือเลย
อืม
บ่มีหยังนมบ่มีแต่
อะไรไม่รู้พูดจาไม่รู้
เอาอยู่ เออผู้ที่น้อยหูจะความกว่า
แต่ความบ่นี่น่ะฉลาด
เออ อันนี้เริ่มบ่ฮู้จะความแล้วข้าเฮา
อ่าบ่จักความแล้วบ่
ขายนี่
โอ
นี่เอาแต่หัว้เนี่ย
เอ้ย
มีเฮาอีก
อันนี้ก็จะไม่ยังอันนี้กันล่อแต่ขายแต่ขาย
นี่ผมอยู่ถ้าบอกว่าจะป่าทำไมนี่จะได้
มาหาน้ำไม้ดิ
แม่ไปค่ะเนาะ
เออคักคักคักพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อกินถ้ามีหลายอยู่ดอก
เอามากินรถ
เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้
ว่านี่ก็ท่าบ่เชียงอะไรบ่เชียงว่าเที่ยวเฮ็ดให้ใส่กับลุงเฮิมบุระทงว่ะบ่ขอไป
ยามแรก
ว่าได้ได
เฮ็ดทำไมส่งกินจ้ะ
อืม
เอาไว้
โดย
ส้มไว้กินยามแลง
โดย
แกงใส่
เฮ็ดใส่ขวดได้ล่ะ
ขวดใส่หยัง
เฮ็ดใส่ขวด
ท้องท้องกระปุกเลยที่มืดแหละตำกินคู่มือเลยจุดเจ็บคอ
นั่นไง โอ้ตำเนาะตำนี่ต้องตำสดเลย ตำสดได้
เอาน้ำมันสมนี่
เนาะเนาะ
ต้มก่อนละวะลุง
บ่ตำสดกับคัก
บ่แล้วตำสดได้
ตำสดๆเลย
แม่น แม่น
มันก็สิแซ่บอยู่บ่
โอ้คักแล้ว
แซ่บ
แซ่บอยู่
ทั้งเค็มทั้งนัวเลยจ้ะ
คันใหญ่คักอันนี้ต้องต้มใส่กบน้อยปน
อ๋อ
ต้มใส่กบน้อยแล้วปนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้แล้วก็ซิดลงให้หมาพุ่นบาดนี่
กบกับบ่มี
คนน่ะ
บ่กินบ่ได้บ่
ฮะ
กินบ่ได้
หัวมันไปอย่าง
เข้าไปในแล้ว
ส้ม เข้าไปใส่ไปไหนใส่
เอาดิไปเบิ่งดิปะนะ
โอ้น้ำมันหลายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถาม
เออน่ะ
ขออนุญาตถามเนี่ย อ่าได้ยินไอ้คลิปหัวข้ออันทั้งบอลี่เมื่อวานนี่มีหยังคือว่าอันนี้ ปีล่าปะทะ
อ่าอ่า
หมาชาวบ้านคือว่าซั่นแหละ
มันคือหยังเมื่อวานนี่มันคือหยังวานนี่
แม่นเนี่ยเขาก็งงนะว่า แสดงความยินดีกับปะนางเขาไปกอดว่าเอออีล่ากับแม่มันนี่โคตรตอแหลเลยนะเพราะว่าอ้าว
ก็แม่นบ่
เออ
อ๋
เกลียดเกลียด
อย่าให้
อ
ไม่ต้องไปถ่ายเรา มันเสนอหน้าเข้ามาทำไมไม่รู้อ่ะอ้าวอยู่
โอ้เบลยาว
โอ
ใกล้
ตายเลย เอฟ้ซีที่ดราม่าซ้ำจังหวัดดิ
เนาะ
เขาหลงงงแล้ว
อย่าว่าหลายได้จะทำหลายได้เอาให้ได้จะหน่อยนี่นะ
เออ
บ่เอาบ่ให้แล้วเฮาชินแล้ว
โอ้ชิ้นเลยบ่
อืม
โอ้
โอ้เบิ่งฮะ
เพราะว่ามีแต่มีแต่ว่าตอแหลแบบนี้
บายลุงเดี๋ยวคนลุงขออนุญาตบายหน้าอุ้ม
อย่าอย่าบายอย่าบายอย่าบายมันมีแต่ไขมันนี่เนาะ
นะ
แต่สไตล์อยู่นี่
อย่ามาอย่ามาหนาหนา
เออนาบ่
แนวหนานะกระดาษใช้เอาอยู่ช่วงนี้นั่นน่ะเนาะ
บ่เฮางงแต่ว่าเขาไปกอดมันยายนางซื่อๆกัน
เลย โอ้ธรรมดาธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเนาะครับเป็น
ธรรมดาชาวบ้าน
สาธารณะครับไผ
นอกบ้านเนาะ
มีหยัง
นอกบ้านทงเนาะ
ปลา
ไผบ่มักกะ
หน่อไม้
เอาบ่
อ๋อ
ลุง ลุงจะได้ที่เลยมึงละซื้อที่ซื้อที่ให้ลุงนะ
เอาเสื้อมันหยัง
เอามาเงิน
เอา
เอามาเงิน
อ่ะพี่น้องเอ้ย
ซื้อให้ได้เยอะนะมีเงินมาให้
โดยอืมเอาบ่ยาวเจ้าทายเพิ่นเลยเจ้าสิเอาหยังให้เพิ่นมานี่นะ
บ่มีเดี๋ยวมีแต่เสียน้ำเพิ่นเดี๋ยว
เอาหน่อยแม่
โอ้
เอาไปเห็นทำไมสมเนาะ
ไปบ่เสียงไปไปไปบ่หลายเฮงยาว
ข่อยกินกระปุ่นเนาะปะปะปะย่างก่อน
ไปเลยบ่ยาวเอ้ย
ฮะ
ฮะ
เนาะบ่เด็ดนะชื่อเด้
บ่บ่เอาเลยบ่แท้
เอามื่อให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
เสียความรู้สึกโอ้ยเขากินมัดคุม
เอา
<laughs>
ด่าว่า
พี่น้องเอ้ย
ไปเมื่อเฮาออกรถ
เอา
รถจะเล็งเวียขึ้นจังหวะนี้
วนมามาเสียมันเอาไม้มาให้นี่บ่
บนมาเสียนี่มาให้บ่ขอบใจหลายๆเนาะ
ผมรู้สึกเลยน้องมันตั้งใจมาให้แล้วบ่บ่นี่
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
เอาเป็นยังเป็นยัง
ล่าปีนี้โตอายุเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สามสามสองสามสามบอก
เว้าไป
ปีนี้ปีนี้คือหนุ่มกว่าปีที่แล้ววะ
วันได้
เอาบ่แท้เลย
หนุ่มแท้ปะ
แม่นหน้าโตเอ่อเอ่อเอ่อบ่คือปีที่แล้ว
สงสัยกินเด็กเป็นอาหาร
ว่าป้าป้าใส่เอื้อยเดี๋ยวเฮากินกระปุ้นก่อนหิวข้าวโดยโดย
เออที่
ขอบมกขอบใจหลายๆ
เนาะเดี๋ยวนี้
เนาะ แม่ค้าก็เปลี่ยนหน้าแล้วมื้อนี้
ถ้าเปลี่ยนหน้าเลย
ลุงเอ้ย
อันนี้แม่แม่แม่ยังก็แม่
แม่คอนแม่กอนบ่
แม่กรแม่กรแม่คอน
แม่กอนแม่คอน
แล้วก็แม่พรเอาแม่นบ่วะ
น้องเช้าน่ะคือคอน
น้องสาวชื่อหยังก็ นะ
คอนแม่คอน
แม่คอนแล้วก็น้องสาวคนอีกคนนึงเนี่ยชื่อหยังก็
ชื่อแม่อันบิ๊ก
อ้าว
บิ๊กชื่อหนึ่งน่ะ
เนาะ
โดยโดย
ไปได้ไปบ่เสียงไป
อาลุงบ่กินบ่บ่อยู่
เออบ่กินพี่น้องเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อข่อยพาไปมื้อนี้นะข่อยเว้าแท้เด้อ
อ่าอ่า อ่าบ่กินเนาะ
บ่กินบ่กินผมเข้าใจหลายๆโดยโดยโดยสบายดี
โดยโดยป้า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 ชาย่างก่อนเนาะข่อยกินก่อนได้ข่อยบ่ไหวได้เนาะ
พวกเพิ่นน่ะเพิ่นท่านมากินเบิดเนี่ย
เนี่ย <laughs> อันนี้ถ้วยซ้ำเก่าบ่นี่ไหมคะ
โดย
อืมอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อกะอ่าตัดภาพมาอยู่ที่พี่น้องพี่น้องเนาะอยู่อ่าหม่องน้องอย่างนะพี่น้องน้องเตี้ยเนาะแต่ว่าทางน้องเตี้ยเพิ่นได้รถถีบพี่น้องเอ้ยทางบอดีเพิ่นสิอ่าซื้อมาให้เนาะอันนี้ก็สิเป็นสถานที่หม่องที่อ่าน้องเตี้ยเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นอาศัยอยู่กับประตูไปตู้เนาะโอ้พี่น้องเอ้ยปาเตอเลยรถเลยล่างเลยรถถีบแต่พี่น้องเอ้ยทางน้องเตี้ยเนาะกะอ่าทางบ่เสียงเอาหยังมาให้อีกเลยพี่น้องเอ้ยอ่า ไปสพี่น้องกะอ่าหมอยาวขอจบคลิปปิดคลิปลงไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดกุศลทุกคนพี่น้องก็เป็นคลิปที่อ่ากินกระปุ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า <laughs> อ่าบ่ค่อยพอดีทางบ่ยาวกับพอกินพอแล้วพอไปเนาะพี่น้องเนาะก็อ่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าจังไดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีกันเบิดทุกคนอ่าที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของเราเปิดมาตลอดเนาะถ้ามื้อนี้อ่าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษและขออภัยทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกคนอ่าฝากช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่เนาะสำหรับคลิปนี้ในมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องไว้พบไปพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้ามื้อนี้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกุสุสุคน